ปุ่นนะคะ ป้าน้อยเจ้าเก่าค่ะสามไส้นะคะ มีหลากหลายไส้เลยนะคะ อันนี้ไส้อะไรอะคะ ไข่
ไส้ไข่ไส้น้ำพริกเผาค่ะ
อ๋อ ไข่น้ำพริกเผา มีสังขยา มีอะไรอีกคะ หลายไส้อะคะ มีอะไรบ้างอะคะ
ไส้หวานไส้เปรี้ยว
ไส้เปรี้ยวเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ
โอ้แบบนี้
เปรี้ยว
ถ้าชอบเปรี้ยวเป็นอย่างนี้ เป็นแยมเปรี้ยวเหรอ แล้วก็เป็นสังขยานะคะ อันนี้สีฟ้าอะไรคะ
สีฟ้านี่ราสเบอร์รี่ค่ะ
ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ น้ำพริกเผา
ลูกเอานี่น้ำพริกเผาเหรอลูก
อ๋อ20 บาทเองนะคะ ขายอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อถ้าใส่ไข่25 บาท
อ๋อ ถ้าใส่ไข่25ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะ ด่านที่จะไปพม่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยขายอยู่ติดตรงด่านนี่ขายทุกวันแล้วปะคะ
ไม่ทุกวันแล้วค่ะแม่ค้า
อ๋อ
ไม่ค่อยแข็งแรง
แล้วแต่จะมานะคะก็ขับรถมาปุ๊บมาจอดปุ๊บขายได้เลย
แล้วแต่จะมา ค่ะ
นะคะ ขายอยู่ตรงด่านพรมแดนเมียนมานะคะ ที่แม่สาย
นี่ด่านตมแม่สายค่ะ
ด่านตมแม่สายนะคะ ที่เชียงรายนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ เครปญี่ปุ่น ป้าน้อยเจ้าเก่าค่ะ ขายอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ขายไม่แพงด้วยอร่อยด้วยนะคะ